Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2022 ในซีรีส์เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ วันที่ 2 มอบถวายสิ่งที่ล้ำค่า ในยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก่อนปัสกา 6 วัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัส ผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตาย พวกเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์ มารธาก็ปรนนิบัติอยู่ และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอมนาราดาบริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมากมาชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมเช็ดพระบาทของพระเยซู เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ ชื่อยูดาสอิสคาริโอต คนที่จะทรยศพระองค์ พูดว่าทำไมไม่เอาน้ำมันนั้นไปขายได้เงินสัก300เดนาริอัน แล้วแจกให้กับคนจน เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นหัวขโมย เขาถือกระเป๋าเก็บเงิน และยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่า อย่าห้ามนางเลย ให้นางเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับพวกท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ พระเยซูทรงรักผู้คน พระองค์ทรงรักผู้ที่เจ็บป่วยและเป็นง่อย พระองค์ทรงรักหญิงโสเภณีและเด็กๆ พระเยซูทรงรักสาวกของพระองค์ทั้ง 12 ชีวิตได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญยิ่งสำหรับพระองค์ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่พระเยซูทรงรักเป็นพิเศษ พวกเขาได้ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ ได้ดูแลพระองค์ในระหว่างการเดินทาง และเมื่อน้องชายคนสุดท้องอย่างลาซารัสเสียชีวิต พระเยซูก็ทรงร้องไห้ร่วมกับครอบครัว ก่อนที่จะทรงทำให้เขาฟื้นจากความตาย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากพระเยซูจะทรงใช้เวลาในช่วงสุดท้ายของพระองค์บนโลกใบนี้กับสหายและผู้ที่เป็นเหมือนครอบครัวของพระองค์ นี่เป็นช่วงเวลาที่มีค่ายิ่งสำหรับพระองค์ เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นใบหน้าของเหล่าผู้ที่พระองค์ทรงรัก ซึ่งในที่สุดชื่อของพวกเขาจะได้รับการบันทึกไว้ในสวรรค์ในหัวใจของพระองค์ ผ่านสิ่งที่พระองค์กำลังจะทำในอีกไม่กี่วัน คืนหนึ่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของพระเยซู ขณะที่กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นั้น มารีได้เข้ามาที่แทบเท้าของพระเยซู พร้อมกับของล้ำค่าในมือ ที่ผ่านมาเธอได้ใช้เวลาเพื่อปรนนิบัติและฟังพระคำอันน่าทึ่งของพระองค์ เธอเคยอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมิด และเคยเห็นพระเยซูทำการอัศจรรย์ และตอนนี้เธอจึงมอบถวายสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของเธอ เพื่อฉโลมพระวรกายของพระองค์ที่อีกไม่นานต้องชุ่มไปด้วยเลือด มารีเปิดผอบน้ำหอมที่เธอเก็บหอมรอมริบและซื้อมาในราคาแสนแพง ก่อนจะฉโลมศีรษะของพระเยซู น้ำหอมนั้นเทียบเท่าได้กับค่าแรงทั้งปีของเธอ แต่มารีก็ไม่ลังเลที่จะมอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อฉโลมร่างกายของพระผู้ไถ่ที่เธอรักและเทิดทูน อีกไม่กี่วันพระเยซูจะต้องตายในฐานะอาชญากร และสำหรับอาชญากรที่ต้องโทษประหารนั้น สังคมมักจะไม่ให้ค่าแม้กระทั่งการจัดการฝังศพด้วยน้ำมัน เครื่องหอมและเครื่องเทศใดๆ แต่การกระทำแห่งความรักของมารีนี้เล็งถึงการสิ้นพระชนของพระเยซูอันสมเกียรติ แม้โลกอาจมองพระองค์ว่าเป็นนักโทษประหาร แต่การสิ้นพระชนของพระองค์จะมีค่ายิ่งในสายตาของมารี นี่เป็นสิ่งเดียวที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะสละให้พระเยซูผู้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนได้ ไม่มีความเสียสละใดที่เรายิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่พระองค์กำลังจะทำเพื่อเธอได้ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจะใช้เวลาอย่างลึกซึ้งกับพระเยซูในสัปดาห์นี้หรือไม่ เราจะให้การนมัสการของเราไหลล้นออกมาถวายแด่พระเยซู เพื่อตอบแทนในการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อเราหรือไม่ ในตอนท้ายนี้ให้เราได้ใคร่ครวญถึงการนมัสการของเราผ่านมุมมองของมาระโกในเรื่องนี้ด้วยกัน ในมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 ก่อนเทศกาลปัสกาและเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ2วัน พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์วางอุบายที่จะจับพระองค์ประหารเสีย แต่พวกเขาพูดกันว่าอย่าเพิ่งทำในช่วงเทศกาลเลย เดี๋ยวประชาชนจะวุ่นวาย ระหว่างที่พระองค์ประทับในหมู่บ้านเบธานี ในบ้านของซีโมน คนที่เคยเป็นโรคเรื้อน ขณะเมื่อประทับและเสวยอาหารอยู่นั้น มีหญิงคนหนึ่งถือผอบน้ำมันหอมนาราดาที่มีราคาแพงมากมายมาหาพระองค์ แล้วเปิดผอบเทน้ำมันนั้นชโลมลงบนพระเศียรของพระองค์ แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่า ทำไมถึงมาทำให้น้ำมันนี้เสียไปเปล่าๆ เพราะน้ำมันนี้เอาไปขายได้เงินมากกว่า300เดนาริอัน แล้วเอาไปแจกคนจนได้ พวกเขาจึงตำหนิหญิงคนนั้น พระเยซูจึงตรัสกับคนเหล่านั้นว่า อย่าตำหนินางเลย ไปกวนใจนางทำไม นางทำสิ่งดีสำหรับเรา เพราะว่าพวกท่านมีคนยากจนอยู่ด้วยเสมอ และพวกท่านจะทำการดีต่อพวกเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พวกท่านจะไม่มีเราอยู่ด้วยเสมอไป หญิงคนนี้ทำสุดกำลังของนางแล้ว นางมาชโลมกายของเราล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการฝังศพของเรา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่หญิงคนนี้ทำจะถูกกล่าวขวัญถึงไปทุกหนแห่งทั่วโลกที่มีการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อเป็นการระลึกถึงนาง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเยซู พระผู้ไถ่ของเรา เราสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรา เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราก่อน ทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่เรา และช่วยเราให้ได้มีชีวิตอีกครั้งในความสว่าง เราขอบคุณสำหรับการเสียสละของพระเยซู เพื่อคนที่ไม่สมบูรณ์ คนที่เป็นคนบาป และคนที่ไม่น่ารักอย่างเรา เราขอมอบถวายทั้งหัวใจของเราแด่พระองค์ ให้การนมัสการของเราเป็นเหมือนมารี ที่มอบทุกสิ่งที่เรามีแด่พระองค์ ขอเปลี่ยนหัวใจของเราให้กลับมาหาพระองค์ กลับมาจับจ้องที่ความรักและที่พระพักตร์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน